เฉลยแล้วเดือนกุมภาพันธ์สี่ปีมียี่สิบเก้าวันทำไมเดือนกุมภาพันธ์วันไม่เท่าเดือนอื่นๆเคยสงสัยกันหรือเปล่าว่าทำไมเดือนกุมภาพันธ์ถึงได้มีความพิเศษกว่าเดือนอื่นๆจากบางปีก็มียี่สิบแปดวันบางปีก็มียี่สิบเก้าวันทำไมมันไม่มีสามสิบหรือสามสิบเอ็ดวันแบบเดือนทั่วๆไปกันล่ะถ้าเพื่อนๆกำลังสงสัยในเรื่องนี้อยู่เราได้หาข้อมูลมาให้เพื่อนๆกันแล้วทำไมกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดวันและยี่สิบเก้าวันกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่สองของปีตามปฏิทินเกรกอเรียนและเป็นเดือนที่มีจำนวนวันยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันโดยปกติจะมียี่สิบแปดวันยกเว้นปีอธิกสุรทินที่มียี่สิบเก้าวันโดยที่มาของเดือนกุมภาพันธ์นั้นมาจากจูเลียสซีซาร์แห่งโรมันเมื่อสี่สิบหกปีก่อนคริสตกาลนู้นซีซาร์เป็นคนแรกที่ริเริ่มให้ใช้เครื่องหมายคำพูดปฏิทินจูเลียนเครื่องหมายคำพูดวงเล็บเปิด Julian Calendar วงเล็บปิดซึ่งได้ทำการปรับเปลี่ยนจำนวนเดือนเสียใหม่โดยก่อนหน้านั้นชาวโรมันใช้เครื่องหมายคำพูดปฏิทินโรมันเครื่องหมายคำพูดกันมาซึ่งหนึ่งปีปฏิทินมีสิบเดือนวงเล็บเปิดสามร้อยสี่วันวงเล็บปิดคือ Martius Aprilis Maius Junius Quintilis Sextilis September October November และ December เทียบแล้วก็คือมีนาคมธันวาคมของปัจจุบันนั่นเองและในบางปีจะมีการทดเดือนพิเศษเข้ามาเพื่อให้มีวันใกล้เคียงตามสุริยคติจูเลียสซีซาร์ได้เห็นว่าปฏิทินแบบเดิมซึ่งนับเดือนตามข้างขึ้นข้างแรมนั้นมีความไม่เหมาะสมจึงได้เพิ่มเดือนเข้าไปอีกสองเดือนคือ January และ February วงเล็บเปิดมกราคมและกุมภาพันธ์วงเล็บปิดให้แต่ละเดือนมีจำนวนวันสามสิบและสามสิบเอ็ดวันคละกันไปเว้นที่เดือนกุมภาพันธ์ที่ให้มียี่สิบเก้าวันแต่ก็ยกเว้นในปีอธิกสุรทินวงเล็บเปิดปีที่ปฏิทินมีสามร้อยหกสิบหกวันวงเล็บปิดก็จะให้เดือนกุมภาพันธ์มีสามสิบวันได้นอกจากนี้ซีซาร์ยังได้เปลี่ยนชื่อเดือนควินทิลิสซึ่งเป็นเดือนเกิดของตนเป็น July ตามชื่อตัวเองด้วยหลังจากที่จูเลียสซีซาร์ได้กำหนดให้หนึ่งปีมีสิบสองเดือนพร้อมกับเดือนกุมภาพันธ์ที่มียี่สิบเก้าและสามสิบวันสลับกันไปนั้นปฏิทินจูเลียนก็ถูกใช้สืบต่อเรื่อยมาจนถึงยุคของออกัสตุสซีซาร์ลูกบุญธรรมของจูเลียสซีซาร์ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปฏิทินจูเลียนก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกคราวโดยพระเจ้าออกัสตุสนั้นอยากมีเดือนเพื่อเป็นเกียรติแก่ตัวเองเช่นบิดาบ้างจึงได้เปลี่ยนชื่อเดือนเซ็กทิลิสซึ่งเป็นเดือนเกิดของตนเป็นชื่อออกัสเท่านั้นยังไม่พอทรงเห็นว่าเดือนนี้มีเพียงสามสิบวันซึ่งการมีจำนวนวันเป็นเลขคู่นั้นถือเป็นเดือนโชคร้ายจึงไปดึงวันจากเดือนเกิดใหม่อย่างกุมภาพันธ์มาใส่ทำให้เดือนสิงหาคมมีสามสิบเอ็ด วันและเดือนกุมภาพันธ์เหลืออยู่ ยี่สิบแปด วันและก็กลายเป็น ยี่สิบเก้า วันในปีอธิกสุรทินอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน อีทลบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้าล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบหก ทำไมต้องรอสี่ปีถึงจะมี ยี่สิบเก้า วัน เหตุผลที่เดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวมี ยี่สิบแปด วันบ้าง ยี่สิบเก้า วันบ้าง เป็นเพราะปฏิทินจูเลียนได้อ้างอิงการนับวันตามระบบสุริยคติหรือดูจากตำแหน่งดวงอาทิตย์เป็นหลัก และก่อนคำนวณปฏิทินนี้ขึ้นชาวโรมันผู้ซึ่งเป็นคนพวกแรกที่คำนวณปฏิทินขึ้นมาใช้อย่างเป็นระบบ ได้พบว่าโลกใช้เวลาทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วันวงเล็บเปิดนับเป็นหนึ่งปีวงเล็บปิด ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่จะให้ปฏิทินรอบหนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า กับเศษอีก ศูนย์จุดสองห้า วันก็จะดูแปลกๆ จึงได้แก้ปัญหาว่าให้เดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบแปด วันไปเรื่อยๆ จนครบสี่ครั้งเมื่อไร ก็เท่ากับว่าได้เวลา ศูนย์จุดสองห้า วันเพิ่มขึ้นมาสี่รอบกลายเป็นหนึ่งวันเต็มพอดี และก็ให้เดือนกุมภาพันธ์ของปีนั้นมี ยี่สิบเก้า วันไปนั่นเอง คิดง่ายๆ ก็จะได้ตามนี้ ระยะเวลาที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ คือ สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองสองสี่ วันถ้าปีใดเดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบแปด วันปีนั้นมีจำนวนวัน สามร้อยหกสิบห้า วันก็ขาดไป ศูนย์จุดสองสี่สองสองสี่ วันถ้าปีใดเดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วันปีนั้นมีจำนวนวัน สามร้อยหกสิบหก วันก็เกินไป ศูนย์จุดสองสี่สองสองสี่ วันดังนั้นเพื่อง่ายแก่การเพิ่มหรือลดระยะเวลาที่ขาดหรือเกินไป จึงกำหนดให้ปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วันส่วนที่ขาดไปปีละ ศูนย์จุดสองสี่สองสองสี่ วันนั้นวงเล็บเปิดประมาณ หก ชั่วโมงวงเล็บปิดก็ทดไว้จนครบสี่ปีก็จะได้วันอีกหนึ่งวัน ดังนั้นจึงเพิ่มเข้าในเดือนกุมภาพันธ์จาก ยี่สิบแปด วันเป็น ยี่สิบเก้า วันเรียกว่าอธิกสุรทินวงเล็บเปิดวันเกินวงเล็บปิด วิธีการคำนวณหาเดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วันอย่างง่ายๆ เอาปีคริสตศักราชตั้งหารด้วยสี่ลงตัว วงเล็บเปิดไม่มีเศษปีนั้นกุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วันวงเล็บปิด